มาชมเพิ่น ตอกหลักบักพริกครับย่านมันลักหนี ตอกหลักลามไว้คืองัวนี่ งัวคือควายนี่ นี่วิธีครับยึดต้นบักพริกต้น กระเจี๊ยบ บ่ให้มันล้มครับนี่ ไอเดียดีบ่ ตอกหลักใส่แล้วก็มัดติดเลยครับเอาหลักไม้ไผ่ไม้ไผ่กับปูนตัดเอาอยู่น้ำกอมันครับ นี่มันก็สิตอกหลัก เพราะว่าบ่ตอกหลักไว้ลมมาฝนมา มันล่มครับ นี่ ทำการปลูกกล้วย เอาหญ้าใส่ เดี๋ยว หลุมบ่ตรงกับสามมันว่าตั้งแต่มันลงดิน ใส่โอ้เฮ็ดเป็นตัวอย่างมึงนี่คุณ
ตอกเลย
หมวกก็ว่าใส่โอ้
ใส่บ่ได้ดอกวิน โอ้มันใหญ่โพด ต้อง
เขาก็แหลมก่อนสันตัว
นี่มันแหลมไป โอ้ยฮ้อนเอา
โอ้ฝนตกมากเปะใส่ ไผ่สร้างมน สองกอ กับไผ่ บงหวานครับนั่นบงหวานเพชรน้ำผึ้งครับนั่น ปลูกกำลังปงครับนั่น เดี๋ยวจะต่อระบบน้ำใส่หนาแรงพอดีพุ่น ไผ่เลี้ยงหวานครับว่าท่านได้สร้างกอครับ ขุดหลุมปลูกกล้วยครับขุดแล้วบัดนี้เดี๋ยวสิใส่ปุ๋ยครับ เบิ่งวิธีการปลูกกล้วยเฮ็ดหลุมบักใหญ่เลย เอาแบบไม้เอาหญ้าขี้ควายใส่น้ำ ใส่ขี้งัวครับงัว เฮ็ดหลุมใหญ่ๆสิละ มันค่อยตี ใส่ปุ๋ยได้หลาย เดี๋ยวผมยุ่งใส่ละ ใส่เครื่องถุงเลย ใส่หญ้าพร้อม
โอ้ มันเอากล้วยไปปลูก <laughs> ฝนสิมาแล้ว ภูเขายังก็บ่รู้ล่ะ
โอ้ ใส่ไปแล้ว
ยังฝน
ปลูกแล้ว หดน้ำ หดน้ำให้มันชุ่มๆ งามเด้ล่ะ เดี๋ยวไปปลูกทางพุ่นอีก โอ้ย พุ่นเสียหญ้าออกแปดเติดเลยหัวหน้า นี่ครับ มันที่มันอยู่โน่นต้องขุดให้มันเป็นแอ่งที่หม่องนี้ น้ำบ่ขังจักเทื่อ บักนาวหุ่นเสียหญ้าออกคืองามแต่ว่า
นาวอ่ะ พันธุ์ดูใบ เอ้ย พันธุ์อันนั้น
พันธุ์ดูใบ โอ้ย ดูแตาใบติ
ดูใบดอกนะ
ดูหน่วยนำได้ไหม
ไล่เมล็ด
โอ้ ไล่เมล็ด ไล่เมล็ด